ไปดูข่าวดีๆอีกสักเรื่องดีกว่านะครับ สั่งช่วยเด็กชายกตัญญูปั่นรถขายผักเลี้ยงสี่ชีวิต โอ้โหนะน่าชมเชยนะครับ น่าชมเชย บิ๊กตู่ห่วงนะครับ บิ๊กตู่ห่วงเด็กชายยอดกตัญญูปั่นจักรยานขายผักเลี้ยงสี่ชีวิต ส่ง เจ้าหน้าที่ รุดช่วยนะครับ ได้มอบสิ่งของจำเป็นนะครับ ย่าน้องต๋อง เผยไม่ได้ลงทะเบียนขอรับเงิน ห้าพัน เหตุ ยังไม่พอมีรายได้ เหตุยังพอมีรายได้นะครับ เหตุยังพอมีรายได้จากน้องต๋องที่ปั่นจักรยานช่วยยายขายผัก เออ ถ้าผมเล่าให้สั้นนิดนึง ก็คือ ในช่วงที่ มีปัญหานะฮะ ช่วง ไวรัสเนี่ยนะ ไวรัสเคอร์ฟิว เอ้ย ไวรัสโควิดเนี่ย เนี่ยนะ ซึ่ง ตลาดนะฮะ ตลาดสดไม่ได้สั่งห้ามให้ปิดนะ กลางวันก็ยังสามารถดำเนินการขายนะฮะ ขายของได้อยู่นั่นเองนะครับ แล้วก็ผลกระทบ มันก็มีผลกระทบกับทุกคนนะนะ ส่วนวิกฤตตรงช่วงนั้นน่ะ ก็กระทบกับอีกหลายอาชีพนะ แต่ว่าด้วยที่ น้องน่าจะเป็นเด็กดีนะครับ ก็เลยช่วยยายขายนะครับ เพราะว่ามันต้อง ดิ้นรน มันเหมือนตกอยู่ในสภาวะสงครามนะ ใน ในช่วงนี้นะ ในช่วง สภาวะโควิดนะครับ บวกเคอร์ฟิวด้วยนะ โอเค ลองอ่านกันหน่อยนึง วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ก็คือวันนี้แหละ นายชาตรี ณ ถลาง ในอำเภอนโรด จังหวัดสงขลา รตออรุณสวัสดีนะครับ และนายวันชัย <coughs> นายวันชัยนะครับ สสสงขลา พรรคพลังประชารัฐ เออ มันจะชื่ออะไร พรรคอะไร อื้อหือ เดี๋ยวผมเว้นซะหมดเลยเนี่ย ขี้เกียจอ่านจังเลย เว้นไปเอาเนื้อหาเลยสิ ลงพื้นที่ช่วยเหลือเด็กชายนะครับ จารุ พัฒน์ใช่ไหมเนี่ย อ่า จารุพัฒน์ ชีช้าง อายุ สิบ ปี สิบ ปีนี่น่าจะประมาณป ปอะไรอ่ะ ป สิบ ปีก็ประมาณป ห้า ป หก ได้หรือเปล่า สิบสาม ม หนึ่ง น่าจะป สี่ หรือเปล่านะ โดยปกตินะ ปกติน่าจะประมาณป สี่ ป ห้า ได้ไหม เก่งนะฮะ ถือว่าเก่งฮะ ใช้ได้ครับ หรือน้องต๋อง หลังปั่นจักรยานยนต์ขายผักทุกวันเพื่อหาเงินเลี้ยงครอบครัวเพียงคนเดียว เออ แล้วคนอื่นไปไหนหมดอ่ะ นะ ส่วนย่าก็น่าจะแก่เนาะ อาจจะไม่ไหว เด็กก็เลยขยัน อาจจะเห็นตัวอย่างของผู้ใหญ่เขาทำกันก่อน คือย่าอาจจะขายผักเนาะ แต่ว่าก็ได้เรี่ยวแรงจากไอเด็กตัวเล็กๆตัวเนี้ยนะ ก็เลย ปิดเทอมด้วยใช่ไหม ก็เลยมาจัดการเองเลยนะครับ จะได้ แบ่งเบาภาระก็คงจะเห็น ยายเหนื่อยนะฮะ ยายก็อาจจะแก่แล้วด้วยนะ เรียกว่าแก่เลยนั่นแหละนะครับ ไม่ค่อยไหวนะฮะ หรืออาจจะยายอาจจะ อาชีพเดิมอะนะ และเคยเก็บผัก เรียกว่าไงดี เคยจัดผักสินะ อาจจะรับผักมาอะไรก็ตามนี่ไม่รู้นะ แต่ว่าจัดผักบ้างแบ่งผักบ้าง หรือว่าเอาไปวางขายหรืออะไรเงี้ย นะ สุดท้ายส่วนหน้าที่ ของเด็กก็เลยเป็น เป็นพนักงานขายแทนซะเลยนะครับ ก็ฝึกมาจน จนกระจายสินค้านั่นแหละนะฮะ ก็แบ่งเบาไปก็เป็นหน้าที่ ของเด็กที่อา อาสาทำนะฮะ อาสาทำแทนนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่านะ ซึ่งมีทั้งย่าคือ นางวันนีชีช้างอายุห้าสิบหกปี เออ ก็เกือบแก่ละนะ ก็แก่นั่นแหละนะ แต่ยังไม่เกษียณนะ คุณทวด คุณทวดชายอายุเก้าสิบหกโอ้โห อันนี้ โอ้โห เตรียมแล้วนะฮะ แล้วก็เตรียมจริงๆฮะ เพราะป่วยติดเตียงนี่ไง นะครับ และคุณทวดหญิง อ่ะ มีทวดหญิงด้วยนะครับ อ๋อ ทวดชายกับทวดหญิงนะครับ ก็อายุไล่เลี่ยกันคือ แปดสิบเก้า ปี อาศัย รวมกัน เออ นะฮะ ก็สามคนละนะฮะ สามคน ย่าห้าสิบหก เออ ก็คือ เป็นลูกสาวนั่นแหละนะ น่าจะใช่ ได้หลานชื่อต๋อง มาหนึ่งคนนะฮะ เป็นเด็กกตัญญู นอกนั้นแก่หมด เออ ภายในบ้านพัก ตำบลละโนด อำเภอละโนดนะครับ เรื่องราวชีวิตของน้องต๋องถูกนำเสนอผ่านสื่อมวลชน มาแล้ว และได้รับเสียงชื่นชมยกย่องจากผู้คนในการสู้ชีวิตและความกตัญญูนะครับ อ่า ก็นายกรัฐมนตรีเราเนี่ยนะทราบเรื่องราวความเดือดร้อนของน้องต๋องนะฮะจึงประสานให้ ผู้ว่านะฮะ จังหวัดสงขลานี่แหละ และสสในพื้นที่นะครับ ลงไปดูแลและให้ความช่วยเหลือเนื่องจากขณะนี้ได้รับผลกระทบจากโควิดทำให้ขายผักได้น้อยลงเออเนาะ ก็นะคนจับจ่ายใช้สอยน้อยลงใช่ไหม เบื้องต้นได้มอบสิ่งของยังชีพที่จำเป็นให้กับน้องต๋องและครอบครัวเพื่อ อ่า เพื่อบรรดาเทา <laughs> อะไรนี่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้าฮะอันนี้อาจจะพิมพ์ผิดนะที่ผมอ่านตรงนี้นะเอาเป็นว่าบรรดาเทาไม่ใช่นะบรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้าและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องจะช่วยเหลือต่อเนื่องนะฮะจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายสร้างความดีใจให้กับน้องต๋องอย่างมากนะฮะน้องต๋องกล่าวว่าต้องการหาเงินช่วยดูแลย่าและซื้อขนมนะฮะเออก็ยังเด็กอยู่เนาะก็ยังน่ารักนะฮะ เออ ได้มีตังกินขนมบ้างเนาะเออโอเค น่าเอ็นดูนะครับ แต่ช่วงนี้ผักขายยากเพราะโควิด สิบเก้า คนน้อยแต่ก็ยังคงเอาผักที่ย่าปลูกมา ขายที่ตลาดทุกวันโอเคเนาะ ย่าก็ห้าสิบกว่านะขยันที่จะปลูกผักนะครับไม่ได้รับใช่ไหมเออเนาะก็แสดงว่ามีพื้นที่ปลูกผักอยู่พอสมควร นะครับเด็กก็อาสานะครับ เอามาขายให้แทนเนาะ นางวันนีย่าของน้องต๋องบอกว่าไม่ได้ลงทะเบียนขอรับเงิน ห้าพัน บาทเพราะยังพอมีรายได้จากน้องต๋องโอ้โห น่าเอ็นดูนะฮะ ยังพอมีพอกิน เฮ้ยแต่ผมว่า ด้วยที่ว่า คนแก่เนาะ ประมาณว่าสมาร์ทโฟนไม่มีใช้นะครับแล้วก็อินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถึงนะ เรียกว่าความสามารถก็ทำไม่ได้ด้วยอะไรประมาณนี้ก็เลยไม่ได้สนใจเนาะ มีทีวีสักเครื่องนึงพอติดตามข่าวพอดูข่าวตอนเย็นๆกลับมาหายเหนื่อยนะฮะหรือพักผ่อนในบ้านอย่างเงี้ยมันก็โอเคแล้วใช่ไหม และยุคมันคนละยุคด้วยอย่างเงี้ยนะ อายุสูงวัยถ้าไม่มีหลาน ไม่มีเพื่อนบ้านคอยช่วยดูแลนะฮะก็อย่างนี้แหละก็ งดสิทธิ์พลาดสิทธิ์ไปซะนะครับ มันก็แย่หน่อยนะฮะ ซึ่ง เอ่อ มันมีปัญหาตรงนี้แหละว่าก็คือกลุ่มที่เป็นคนจนหรือกลุ่มบางกลุ่มที่เร่ร่อนก็ตามอ่ะนะ เออ หรือ คนแก่ทำขายผักทำอาชีพอะไรที่มัน พอเลี้ยงตัวไปวันๆน่ะนะ แต่ว่า ไม่มีเทคโนโลยีในมือไงมือตังก็ไม่พอซื้อมือถือกันหรอกนะแบบสมาร์ทโฟนนะนะ อืมมันก็ต้องน่าจะมีแบบหน่วยงานรัฐสักกลุ่มหนึ่งไหม เป็นกลุ่ม เอ่อฟาสต์แมนไหมกลุ่มสายด่วนเอ้ยไม่ใช่สายด่วนเนี่ยเรียกว่า กลุ่มรถด่วนนะครับ หน่วยงานรัฐด่วนนะครับกลุ่มฟาสต์แมนอะไรเงี้ย เป็นเจ้าหน้าที่ ของรัฐนะครับ สิบยี่สิบ คน นะครับ รวมตัวกันหรือว่า เอ่ออะไรอะมีเพิ่มอะหรือเจียด เจียดมานะครับเป็นเป็นกะเป็นกะไปนะครับ เจ้าหน้าที่พนักงานเนี่ยมีเยอะนี่แหละนะครับ ช่วงงานน้อยก็ตามนะฮะ ก็ออกไป เอ่อเอาดอกันนะฮะออกไปลุยงานข้างนอก เพื่อจะ ไปหา กลุ่มนะฮะหรือพอเยียวยาได้เท่าที่ทำได้นั่นแหละนะครับ ไปเยียวยาหมายถึงไปตามบ้านถามหาคนแก่ถามหาคนที่ หลังเขาอะ <laughs> ยังไงดีไม่ใช่อะไม่ใช่หลังเขาหมายถึงว่า ผู้เฒ่าผู้แก่หรืออะไรอย่างเงี้ยที่ที่ที่แบบ ลูกหลานไม่ได้อยู่ต้องทิ้งไว้อะทิ้งไว้อะทิ้งไว้แล้วก็ อยู่กับเด็กบ้างหรือว่าความสามารถก็คือไม่มีมือถือนั่นแหละนะไม่มีสมาร์ทโฟนนั่นแหละก็ได้เข้าไปหาและสอบถามแล้วก็ ทำแอปให้เลยนะฮะใช้มือถือของ นี่แหละนะพนักงานเจ้าหน้าที่อะไรอย่างนี้แหละนะครับ ช่วยอำนวยความสะดวกให้เลยนะเรียกว่าลงทะเบียนให้เลย นะก็แค่ถามเลขขอเลขบัตรประชาชนขออะไรอย่างเงี้ย เผลอๆคงต้องประสานงานกับ อะไรล่ะหน่วยออมสินหน่วย กสิกรหรืออะไรที่เป็นรถ ด่วนตรงนั้นอาจจะโทรแจ้งทีหลังก็ได้ใช่ไหมหรืออะไรใช่ไหมเพื่อจะเปิดบัญชีให้ไง นะฮะเปิดบัญชีนอกสถานที่ให้นะฮะและพร้อมผูกพร้อมเพย์ด้วยนะครับ ก็คงเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็อาจจะเป็นมาตรการ เอ่อคิดเล่นๆไว้ก่อนนะเผื่อใช้ฉุกเฉินอย่างน้อยก็มีไอเดียนะผมว่าไอเดียตรงนี้นะมันมันเหมาะกับการที่ รัฐบาลอ่ะจะมีหน่วยงานแบบฟาสต์แมนหรืออะไรแบบพิเศษแบบหน่วย service คือแบบเชิงรุกอะนะเป็นหน่วยงานที่บุกเข้าไปเพื่อสืบหาเสาะหานะครับ นะฮะแล้วก็จะได้ช่วยเหลือประชาชนที่แบบระดับ รากหญ้าจริงๆอะนะฮะหรือ สวสวนะครับ เนี่ยจึงไม่ได้ลงทะเบียน ห้าพัน อ่ะ เพราะยังมีรายได้น้อยนะฮะ มีรายได้ มีรายได้จากน้องต๋องนะ ที่ปั่นจักรยานช่วยยายขายผัก ซึ่งทำมาตั้งแต่ปหนึ่ง เออ แสดงว่าข่าวนี้น่าจะมีนานละ แล้วก็ล่าสุดวิกฤตโควิด จึงมีการเสนอข่าวนี้อีกรอบหนึ่ง เพราะผักขายน้อยด้วย แล้วก็ครอบครัวเป็นที่น่า เอ็นดูนะฮะ ตั้งแต่ปหนึ่งแล้วด้วยนะ จนตอนนี้จะขึ้นปห้า นี่ปห้า ปห้าก็ประมาณ ถ้าตอนนี้สิบขวบใช่ไหม นั่นแหละปห้านะฮะ และยังคงขายปกติเหมือนเดิม อยากได้อะไรก็ให้เก็บเงินซื้อเอง เออ แสดงว่าน้องขยัน เพราะอย่างน้อยก็ได้กินนมนะครับ และไม่แน่ใจว่า อยากได้ของเล่นอะไรบ้าง แต่ แต่แกก็คงจะรู้ตัวนะ คงจะประหยัดนะ ส่วนมากของเล่นก็คงจะเป็นขนมแถมของเล่นอะไรประมาณนี้มั้ง ก็เลยขยันเนาะ มีแรงจูงใจนะ ทำแล้วก็ได้ตังไง ก็โอเคนะ ผมว่าเด็กทุกคนควร ควรจะเรียนแบบแล้วก็ อ่า เรียกว่าได้เป็นตัวอย่างบ้างนะ แบบเนี้ย คือรู้นะว่าเด็กเล็กไปที่ ที่ไม่ควรทำงานนะนะ แต่ว่าเข้าใจฮะว่าเด็กอะยังไงก็อยากกินหนม อยากได้ของเล่นบ้างอะไรบ้างเงี้ย ถ้าตรงเนี้ยเป็นตัวอย่างนะครับ ต้องฝึกให้เด็กรู้จักขายของ ให้เด็กรู้จักทำงานครับ งานที่มันไม่เกินตัวนั่นแหละ แต่ว่ามันฝึกวินัย มันฝึกความรับผิดชอบนะครับ แล้วก็รู้จักคุณค่าของเงินด้วย อันนี้ดีมากนะครับ ยังไงพ่อแม่นี่ต้อง ไอ้ที่เลี้ยงเงิน เลี้ยงด้วยเงินหรืออะไรเงี้ย ต้องหัดรู้จักเอาไปแล้วต้องรู้จักออม อันนี้โอเค แต่ว่าต้องเสริมด้วยว่า ต้องลองหัดไปขายของ หรือหัดไปช่วยเสิร์ฟน้ำ ล้างถ้วยล้างจาน หรือถ้าไม่ล้างถ้วยล้างจาน ก็ไปช่วยเก็บหรืออะไรเงี้ย นะฮะ ช่วยเสิร์ฟ ช่วยสั่งอาหารอะไรเงี้ย ถ้ามีญาตินะครับ เป็นร้านอาหาร เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย มันต้องมีอย่างนี้นะ หรือว่ามีข้างบ้าน มีย่ามียายก็ตาม หรือคนในหมู่บ้านอ่ะมีก็คือไปช่วยขายของที่ตลาดอย่างเงี้ย ถูกไหม มันต้องไปฝึกอย่างนั้นนะครับ โอเคนะฮะ ไปช่วยเฝ้าที่ตลาดหรืออะไรเงี้ย นายวันชัยกล่าวว่านายก รัฐมนตรีเห็นเรื่องราวของน้องต๋องก็เป็นห่วงนะ จึงให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเนี่ยแหละ และสส ลงไปช่วยเหลือนะฮะ พร้อมรายงานให้ทราบโดยเร็วที่สุดนะฮะ เนื่องจากเป็นเด็กดีสู้ชีวิต และยังต้อง อ่า ปั่นสามล้อขายผักนะ ปั่นสามล้อขายผักท่ามกลางสถานะโควิด สิบเก้า ก็คือเปรียบเสมือนสภาวะสงครามนี่แหละนะ โดยไม่เคยเรียกร้องความช่วยเหลือจากใครนะฮะ เด็กมันก็อย่างนี้เนาะ มันช่วยตัวเองได้ก็ช่วย เพราะว่ามันก็มืดแปดด้านละนะฮะ ความรู้หรือวิสัยทัศน์อะไรก็ไม่ได้เยอะมากมายหรอกนะฮะ ถ้าทำได้เท่าที่มี อย่างน้อยก็ยังรู้จัก สู้และยืนด้วยลำแข้งตัวเองก่อนนะครับเป็นที่น่าชื่นชมและปลื้มใจอยากจะร้องไห้ ส่วนผมทำอะไรเนี่ยนั่งกินนอนกินเออวันๆทำ YouTube ไปวันๆ เออแล้วท่านผู้ชมไม่กดติดตามด้วยได้ยังไงนะฮะผมก็ไส้แห้งเป็น YouTube จนๆนะฮะถ้าผมมั่งมีร่ำรวยขึ้นมาบ้างหรือได้อุปถัมภ์จากท่านท่านนี่แหมผมก็ นี่แหละก็ประมาณว่า ก็ช่วยบริจาคช่วย ผมเข้าถึงตัวมากกว่านะบางทีนะเข้าไปดูนะ แหม ทำตัวเป็นสสทำตัวเป็นอะไรจริงๆทำตัวเป็นจิตอาสานี่แหละนะฮะดีสุดแล้วสส จิตอาสาชาวบ้านนี่แหละนะฮะสสแบบ โอท็อปนี่แหละนะครับ นี่ถ้าจังหวัดผมอำเภอผมมีหรืออยู่บ้านใกล้เรียนเรือนเคียงนี่ผม ช่วยเหลือเต็มที่นะฮะผมก็เจอเด็กมาบ้างที่ มีปัญหาอย่างนี้มาบ้างเล็กน้อยแต่พอดีเขามีพ่อมีแม่เนาะช่วยดูแลแล้วเราเราก็อุ่นใจแต่ผมเองก็ดูห่างๆนะครับ แม่ฟังแล้วมัน มันชื่นใจมัน เออ นะฮะ มันปลาบปลื้มนะฮะย้อนดูตัวเองแล้วรู้สึกโอ้ย เราจะช่วยอะไรได้บ้างวะเนี่ยนะฮะยังไงท่านผู้ชมก็ เอ่อ ช่วยได้นะฮะคนละซับสองซับนะครับช่วยดูคนละ คลิปสองคลิปอะไรไปนะฮะเงินเข้ามาบ้างอะไรเงี้ย ผมก็จะได้ อ่าคืนสู่สังคมกันต่อไปนะครับ เออ ขอบคุณมากครับ ข่าวสดก็มีให้ผมอ่านนะครับ เอาแล้วผมจะเล่นอะไรต่อล่ะข่าวสดเขียนสินะ เออข่าวสดทำมาให้ผม ข่าวสดอะ เขียนทำมาให้ผมอ่านขอบคุณครับ